สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาหนังสือ เลขทิพย์นะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เลขเด็ด เลขเด่นจากหนังสือเลขทิพย์ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2565 เรามาดูตัวเลขข้างในเลยจ้า เรามาดูหวยรัฐบาลลาวนะคะ หวยพัฒนา ของประเทศเพื่อนบ้านของเรา วันนี้วันพุธนะคะ วันนี้วันพุธที่ 7 ธันวาคม 2565 หวยจะออกอยู่ตรงนี้นะคะ หวยพัฒนาลาว หวยจะออกอยู่ตรงนี้ วันจันทร์ที่แล้วออก 26 วันนี้เด่น 4 กับ 0 แอดคิดว่าคงจะเป็น 49 กับ 09 นะคะ มาดูกัน หวยพัฒนาลาว มาดูเลขเด่นของแม่ลูกจันทร์นะคะ แม่ลูกจันทร์ รางวัลที่ 1 เด่น 2 กับ 6 นะคะ ของแม่ลูกจันทร์ เด่น 2 กับ 6 อันนี้ของรางวัลที่ 1 เขาบอกว่าเหนือนะคะ มี 27 26 แล้วก็ 24 นะคะ ตัวเด่น อันนี้ก็คือข้อมูลรางวัลที่ 1 ของแม่ลูกจันทร์ นะคะเด่น2กับ6แล้วอันนี้ก็คือเลขล่างนะคะเลขล่างเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแม่ลูกจันทร์นะคะ นี่ค่ะ เหนือใต้ของแม่ลูกจันทร์ แม่ลูกจันทร์เหนือ เด่น2กับ6ใต้เด่น3กับ6แสดงว่าเลข จะมา ซ้ำกันกับ บนกับล่างซ้ำกันก็คือเลข6นะคะ ซ้ำกันก็คือเลข6นะคะนี่ เหนือ6ล่างก็ เด่น3รอง6แต่ว่าเป็นตัวรอง มาดูเลขปะทะของ แม่ลูกจันทร์กับลิงน้อย แม่ลูกจันทร์นั้นเด่น2กับ6ส่วนลิงน้อยนั้นเด่น3กับ6แล้ว เลข ท้ายนะคะเลขท้ายของแม่ลูกจันทร์เด่น เดี๋ยวนะดูเลขท้ายของแม่ลูกจันทร์นะคะเด่น นี่ค่ะ เลขเด่น2กับ6ลิงน้อยเด่น2กับ3ในเมื่อเอามาประกบกันแล้ว นี่ค่ะ ก็ส่วนมากก็จะเด่น6นะคะ แอดชอบตัวนี้ อันนี้ก็คือเลขปะทะกันของแม่ลูกจันทร์นะคะ นี่ค่ะ กับลิงน้อยอันนี้เลิก จุดเลิกกระทบดาว029อันนี้เขาบอกว่าถ้ามา0นะคะถ้ามา0ก็มี10 30 50 70 90ถ้ามา2ก็ ตัวนี้นะคะ ถ้ามา3ก็ตัวนี้ นี่ค่ะ ถ้ามา6ก็ตัวนี้96นะคะ สรุปแล้วหน้านี้เด่น6นะคะ ส่วนล่างนั้น2กับ3นี้ธกสนะ เลขออมสินนะคะ ดีเดย์8แรง8งวดที่แล้วเข้านะคะ05งวดที่แล้วเข้า เลขชีปะขาวก็เด่น2เหมือนกันนะแต่ว่าเป็น25นะคะ ดีเดย์8แรง8เลขร้อยมาลัย เลขร้อยมาลัย เด่น7เลขร้อยมาลัยเด่น7นะคะ เลขร้อยมาลัยเด่น7อันนี้ของลิงน้อยนะคะ ลิงน้อยนี่บนเขาจะ เด่น3กับ2ส่วนล่างเขาจะเด่น6กับ เด่น6กับ9นะคะ ลิงน้อยชี้เด่น3กับ2นะก็มีชุดนี้นะคะ5 3 2อะไรนี่ค่ะ ส่วนเลขท้ายก็เด่นตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ บน เด่น3กับ2ส่วนล่างเด่น6กับ9นะคะ ในเมื่อเอามา ประกบกันแล้วก็จะได้ เด่นใต้นี่ ค่ะ ของลิงน้อยนะคะ ส่วนเลข3ตัวก็อย่างนี้ค่ะ ลิงน้อยชี้ เลขในฝัน ก็เด่น6เหมือนกัน นะคะเลขในฝัน โชคชัยโยเด่น6กับ9นะคะ ส่วนเลขล่างเด่น1กับ3ชุดพิสดาร มี26 29อันนี้เลขตัวนี้คล้ายๆกับเลขลิงน้อย นะคะกับแม่ลูกจันทร์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรามาดูเลขปะทะกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้หน้าลิงน้อยนะคะ หน้าลิงน้อยชี้ก็ผ่านไป นะคะ ร้อยโท 10 ทิศ 10 ทิศเด่น1 2 0ควันหลงงวดที่แล้วก็เข้านะคะ ควันหลง เลขสี่ดาว เลขสี่ดาว นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เลขสี่ดาวงวดที่แล้วเข้ามาเข้า5นะคะ งวดนี้เข้า3สังเกตดูนะคะ สังเกตดูจ้า โพดำเสนอ ส่วนมากแอดจะดูแต่ ลิงน้อยกับแม่ลูกจันทร์ แอดจะดูแต่ลิงน้อยกับแม่ลูกจันทร์นะคะ อันนี้คือเลขที่กากบาทก็คือเลขดับนะคะ ชงโคเอ็กซเรย์ ดับบนนะคะนี่ชุดเด่นเหนือ ชุดเด่นเหนือก็คือ นี่ค่ะ ที่ไม่ใช่กากบาทนะ ชุดเด่น อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เด่นใต้นะคะเด่นใต้ ตัวดับก็คือเลขกากบาท สอบันเทิง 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 สังเกตดูจะมา3 2 3 6 5 2 5 6 2 กับ 6 มาแรงเหมือนกับ ลิงน้อยชี้เลยจ้า นะคะ2 กับ 6 มาแรง เหมือนกับเลขลิงน้อยเลยค่ะ2 กับ 6 แต่ว่า6นี้แม่ลูกจันทร์ก็ มาแรงเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ดูแปลกๆนะคะนี่เลขอะไรเนี่ย มาดูหน้าสรุปค่ะ นี่คือหน้าสรุปของ หนังสือเลขทิพย์นะคะ หน้าสรุปของหนังสือเลขทิพย์ส่วนมากแอดจะดูแต่เลข ตัวเด่นนะคะ สังเกตดูจะดูแต่ ตัวเด่น พิชิตโชค เด่น2กับ6ระฆังทองเด่น6กับ9ยังมีเด่น6อยู่นะ ระฆังทองชอชิงชงโคชิงโคชิงโชค โฮกโฮกเด่น1กับ6แอดชอบ6ก็เลย มาขีด16อาจจะเป็น17ก็ได้นะคะ โฮกโฮกนะเด่นใต้16หรือจะเป็น76ก็ได้นะคะ ชอบ6เลขที่มาซ้ำกันก็มี ถ้าเป็นหลัก6ก็ตัวนี้นะคะ อาจารย์ยามสามตา เจ้าพ่อระฆังทอง พิชิตโชคชอชิงและก็ชงโคเอ็กซเรย์ อันนี้คือเลขสรุปนะคะ เลขสรุปของ หนังสือเลขทิพย์มาแบบนี้นะคะ ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม1 2 3 3ตัวนี้อาจมาตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ไม่บนก็ล่างนะคะ1 2 3 3 4ตัวนี้ต้องมา2ตัวหรือ3ตัว นะคะแต่ว่าแอดชอบ16หรือจะเป็น76หรือ67นี่แหละจ้ะ เรามาดูเลขหน้าปกของหนังสือเลขทิพย์นะคะ เลขหน้าปกของหนังสือเลขทิพย์ นี่ค่ะ เด่น5กับ7นะคะ หน้าปกของหนังสือเลขทิพย์เด่น5กับ7ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปงวดนี้ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ